ตอนนี้ฮะรู้สึกคันไม้คันมือเหลือเกินนะก็เลยเอาลุงตีบวกมา PVP เนี่ยนะครับก็เลยอยากจะสู้ตัวตัวกันนะ อันนี้ก็เป็นลุงตีบวกสู้กับอาชีพ Wizard นะครับจะเป็นยังไงก็ลองไปดูแล้วกันนะฮะ หลักๆก็คือตอนแรกเนี่ย เราก็อาจจะแพ้ Wizard ในเรื่องของระยะอยู่นะครับแล้วก็เขาจะมีพวก skill เกี่ยวกับน้ำแข็งเนี่ยทำให้เราติด freeze ด้วยนะ ฉะนั้นการที่เราเล่นลุง Hollgrehenn เนี่ย หลายคนอาจจะบอกว่ามันสู้คนอื่นได้ไหมใน PVP GVG อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เอาไว้ลงดันอย่างเดียวนะครับจริงๆลุงตีบวกเนี่ยมันก็สามารถเอามา PVP ได้เหมือนกัน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับของที่เพื่อนๆสวมใส่ด้วยว่า สามารถใส่แล้วเนี่ยสามารถแก้ทางอาชีพอื่นๆได้ไหม นะฮะ อันนี้ก็เป็น Wizard คู่แรกนะครับจริงๆมีหลายคนนะที่มาแข่งกับซันนะครับ มี Wizard มั่งทานามั่งอะไรยังไงเดี๋ยวรอดูในคลิปถัดๆไปก็แล้วกันนะฮะ แต่นี้สังเกตหลักๆว่าเนี่ย แรกๆอ่ะซันจะติด freeze บ่อยนะครับเห็นไหมฮะ สังเกตได้ว่าเห็นไหมเขายิงเราติด freeze ตลอดเลยนะครับคราวนี้ไอ้ลุงตีบวกเนี่ยมันจะมีวิธีสู้ยังไงนะครับสำหรับไอ้ Wizard นะครับ มันก็จะมีวิธีอยู่ก็คือเราอาจจะใส่ item ที่มัน ป้องกันน้ำแข็งก็ได้นะฮะอย่างเช่นใส่การ์ดหมายายนะฮะจะได้กัน freeze นะครับหรือว่าจะใส่การ์ดมาน้ำที่โล่ก็ได้นะครับอันนี้ลุงตีบวกก็ น่าจะแก้เกมได้ดีขึ้นนะ อันนี้ก็คือให้ดูแบบเร็วๆเลยเห็นปะ คือที่เขายิงเราแล้วเราตายเนี่ยเพราะว่าเราติด freeze นะครับแล้วเราก็โดนเวทธาตุลมเข้าไปเนี่ย แรงๆนะ <laughs> แรงนะครับพอเวลาเราติด freeze เนี่ยมันกลายเป็นธาตุน้ำใช่ป่ะ แล้วพอธาตุลมสาดมาเนี่ยเราตายนะครับ อันนี้ซันเริ่มจับทางถูกแล้วนะ พอเล่นไปหลายตาใช่ไหมครับอันนี้คู่แรกจะแข่งนานหน่อยนะเพราะว่า เรายังลองอยู่ไงแต่คู่หลังๆอ่ะ เราแข่งกันประมาณสัก5ตาอะไรเงี้ยก็รู้ผลแล้วนะครับก็เลยขอเร่งความเร็วคลิปนิดนึงละกันนะครับ เดี๋ยวขอกินอาหารอ้าว กินอาหารไม่ทันนะครับ เฮ้ยกินไม่ทันว่ะ ทำไงดีครับต้องรีบคายตายรีบไปกินข้าวนะ มานคอหอยจริงๆนี่ทุบให้ตายนะครับรีบไปกินข้าวแน่ยังมาอีกครับยังไม่ได้กินข้าวนะไปต่อเรื่องเรื่อยๆครับ ทุบเข้าไปครับนี่ใครบอกว่าลุงมันกระจอกนะครับ ไม่จริงนะครับ ลุงมัน PVP กับ GVG ได้นะขึ้นอยู่กับของสวมใส่นะครับถ้าใครอยากรู้ก็จริงๆซันทำคลิปไว้เยอะแหละนะครับแต่ซันเอาไว้บอกสำหรับสมาชิกส่วนใหญ่ไง แต่มันก็ยังมีอาชีพที่แพ้ทางอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอาชีพที่ Hollgrehenn ชนะทางอยู่เช่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายสะท้อนไฟใช่ไหมถ้าเกิดเจออาชีพพวกที่เป็นสายไฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็ น่าจะพอสู้ได้บ้างนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปโอ้โหนี่สายไฟมารัวๆนะครับทุบเข้าไปครับทุบเข้าไป เนี่ยมันก็ทุบฆ่าคนอื่นได้นะครับแถมยังถึกมากๆเลยนะ มันดีจะตายครับถึกขนาดเนี้ยนะฮะ ถ้าเล่นในวอลมันก็จะเป็นตัวที่แบบ เดินไปข้างหน้าเพื่อ เหมือนทำ CC ให้เพื่อนๆอ่ะทำให้เขาของอาวุธแตกอ่ะสังเกตได้ป่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการสู้ Wizard อันนี้ดูสกอร์ครับก็ถือว่าซันชนะไปนะ